ยืนยันเลย ใครที่เห็นราคา 255 อยู่ตอนนี้ทั้งเซรั่มทั้งไฟเบอร์รีบยืนยันนะคะ รีบจ่ายเงินเลยนะคะ เดี๋ยวไม่ทันราคานี้จะเสียดายนะ
ก็จริงๆ เจนก็เชียร์ไปนึกว่าลูกบอลวิ่งแล้วแต่ว่าไปเชียร์ผิดคน
เดี๋ยวไม่ทันราคานี้กันอีก
เชียร์แล้วก็ ก็วิ่งเข้าเส้นชัยเจนก็ดีใจนึกว่าลูกบอลเย้ ก็วิ่งเข้าไป พี่บอลลูกบอล ลูกบอล ลูกบอล ไม่ ผมไม่รู้เรื่องลูกบอล
จุ๋ย ผมคิดถึงคุณนะ เรากลับมาคบกันได้ไหม
ดีเลย
เซรั่มไม่ต้องพักหน้าค่ะ ใช้ได้เลย
จ๋า
อะไรนะ
โอ้ จ๋า
พี่เน่นเบาเพลงยัง เบาเพลงยัง เบา อุ้ยทุกคนคูปองเหลืออีก 25% แล้วนะคะ ราคานี้จะได้อีกไม่กี่คนแล้วนะ255นะ
อะไร ว่าอะไร อ๋อเป็นคนเหรอ ว่าอะไร
เบาเลยพี่เน่น ตอนเช้าทาเซรั่มตามรองพื้นได้ไหมได้ค่ะ เซรั่มเสร็จลงรองพื้นต่อเลย
อ้าวก็ว่าของกูก็จะ
เซรั่ม2ขวดขึ้น255นะครับ รีบกดเลยครับคูปองเหลืออีก 10% สุดท้าย ไฟเบอร์พร้อมส่งนะคะ 2-3 วันจ้า
เพราะว่าตอนนี้
สวัสดีค่ะ แม่
เอ้าคนไปไหนหมดเนี่ย ไฟเบอร์หรือยังคะทุกคน อุ้ย วันนี้ทำไมยอดมันขึ้นไม่ค่อยดีเลย
หนุ่ยไรปะ
ไม่เกี่ยวเลยลูกสาว ยอดไม่ค่อยงอกเลยอ่ะ ยอดไม่สวยไม่ได้ถึงไม่ถึงปุยแน่เลย นอกไปย่ามาประกาศไม่เจออ่ะ
เอามาสองอันไหมอ่ะ
ตามนอง
ตอนนี้ตัวยอมมาต้องจะนี่ยองวันน้องระบายยิ้มกันก็เลยยอมมาต้อง
เสื้อใสอ่ะ
คูปองหมดแล้วเหลือราคา 280 นะคะ ถ้าทุกคนไม่ยืนยันราคามันก็จะ ขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่ามีคนกดได้ราคาดีไป ไฟเบอร์2ถุง280เลยจ้า
กดในตะกร้าได้เลยครับทุกคนก็เริ่มเก็บร้านกันอีกแล้วว่าบัวตามทุ่มอ่ะ
ปิดไลฟ์สดก่อนนะ
อะไร
ปิดไลฟ์ก่อนพาเลิกงานก่อน